สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับนายทหารไทยคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ต้องไปประจำการนะครับรบให้กับกองทัพเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่เริ่มยันจบสงครามยันถูกจับเป็นเชลยศึกเลยนะครับผมหลายคนก็อาจจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่านายทหารไทยเนี่ยจะไปรบให้กองทัพนาซีเยอรมันได้ยังไงเขาเป็นลูกครึ่งเหรอเขาเป็นคนที่เกิดที่เยอรมันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเขาเป็นนายทหารที่เป็นคนไทยแท้ๆแล้วก็เกิดที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงการผจญภัยของพันเอกวิชาฐิตวัฒน์นายทหารไทยแห่งกองทัพนาซีซึ่งเรื่องราวนี้นะครับเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยสรุปเรื่องราวย่อๆมาจากหนังสือเรื่องคนไทยในกองทัพนาซีซึ่งถูกเขียนโดยพันเอกวิชาเองเลยนะครับผมซึ่งแรกเริ่มเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับพันเอกวิชากันก่อนนะครับพันเอกวิชาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิดหลังจากที่เขาได้เรียนจบนะครับมัธยมศึกษาเขาก็ได้เลือกเดินเส้นทางอาชีพของการเป็นทหารนะครับโดยการที่ไปศึกษาต่อในโรงเรียนเทคนิคทหารบกใช้เวลาอยู่ประมาณสามปีเนี่ยเขาก็สำเร็จการศึกษาและก็ได้สอบชิงทุนจากกระทรวงกลาโหมนะครับเพื่อไปศึกษาต่อยังโรงเรียนนายร้อยในยุโรปนะครับซึ่งที่ที่เขาได้เลือกไปเนี่ยตอนแรกไม่ใช่เยอรมนีหรอกแต่ว่าเป็นประเทศเบลเยียมนะครับซึ่งในขณะที่เขากำลังเรียนอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนี่เองเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับพันเอกวิชาเนี่ยนะครับจึงเลือกที่จะย้ายและไม่อยู่เบลเยียมและไปศึกษาต่อที่เยอรมนีแทนนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยนะครับก็ได้สมัครเข้าโรงเรียนนายร้อยทหารบกของเยอรมนีสาขาสื่อสารที่เมืองแฮนโนเวอร์นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านะครับการไปเรียนโรงเรียนนายร้อยเยอรมนีในยุคนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่ทหารเนี่ยนะครับไปเรียนต่อในยุคนี้ถูกไหมในยุคนี้เนี่ยนะครับการไปเรียนต่อของนักเรียนนายร้อยเนี่ยจะไม่ต้องย้ายสังกัดไปเป็นทหารของประเทศนั้นๆนะครับแต่สำหรับโรงเรียนนายร้อยเยอรมนีในยุคนั้นเนี่ยทหารคนไหนเนี่ยนะครับที่จะไปเรียนต่อที่เยอรมนีเนี่ยก็ต้องย้ายสังกัดเนี่ยนะครับไปเป็นนักเรียนนายร้อยของเยอรมนีซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นกรณีพิเศษด้วยเรียนจบมาแล้วเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะครับเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็ต้องถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในกองทัพเยอรมนีด้วยครับผมบวกกับความสัมพันธ์ของไทยกับเยอรมนีในตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นศัตรูต่อกันนะครับในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยพันเอกวิชาในตอนนั้นเนี่ยนะครับจึงต้องถูกบรรจุเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สองแบบทหารเยอรมันทั่วไปคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับคำสั่งของเขาเนี่ยคือการไปประจำการอยู่ที่แนวหน้าฝั่งตะวันออกหรือสู้กับพวกโซเวียตนั่นเองนะครับแต่ว่าเสนาธิการทหารท่านหนึ่งเนี่ยได้เห็นว่าเขาเป็นคนเอเชียถูกไหมคนเอเชียน่ะน่าจะทนกับอากาศหนาวไม่ไหว จึงได้ย้ายนะครับเปลี่ยนคำสั่งให้พันเอกวิชาเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นผบ.หมู่สื่อสารนะครับผมย้ายไปประจำการในแนวรบฝรั่งเศสแทนซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆเลยนะคือการวางนะครับผมระบบสื่อสารทางโทรศัพท์ระหว่างหน่วยต่างๆนั่นเองครับซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับพันเอกวิชาเนี่ยรบในกองทัพของเยอรมนีเนี่ยตั้งแต่ต้นสงครามนะครับยันเหตุการณ์ Battle of Berlin หรือว่าการบุกเบอร์ลินของฝั่งสัมพันธมิตรนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าพอจบสงครามแล้วเนี่ยผู้บัญชาการในสังกัดของหน่วยพันเอกวิชาเนี่ยนะครับก็ได้ทำการวางอาวุธยอมจำนนต่อกองทัพของสัมพันธมิตรซึ่งพันเอกวิชากับทหารในสังกัดของเขาเนี่ยนะครับก็ถูกส่งเข้าค่ายกักกันเชลยเป็นเวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับกว่าที่เขาเนี่ยจะได้ถูกปล่อยตัวกลับเมืองไทยมานะครับผมแล้วเมื่อกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ได้กลับมาเข้ารับราชการในกองทัพไทยต่อนะครับซึ่งเขาก็ได้ไปเข้าร่วมสงครามอีกสงครามหนึ่งคือสงครามเกาหลีนะครับแต่ว่าได้ไปเข้าร่วมในฐานะของนายทหารประสานงานหรือว่า liaison นะครับให้กับกองทัพของ ยู เอ็น ซึ่งเรียกได้ว่านะครับอาชีพทางการทหารเขาเนี่ยก็ได้ถูกขีดมาให้เป็นเส้นทางของนักการทูตทหารนะครับเพราะต่อมาเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับหน้าที่ให้กลายมาเป็นผู้ช่วยทูตทหารบกของไทยนะครับประจำปารีสและในภายหลังก็ได้กลายมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงปารีสในที่สุดนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยได้เล่าประสบการณ์ที่ไปประจำอยู่ในกองทัพเยอรมันและมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆหลายเรื่องเลยยกตัวอย่างเช่นระเบียบวินัยของทหารเยอรมนีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าถูกฝึกมาได้เข้มงวดสุดๆเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะเอาบุหรี่ขึ้นมาจุดยังไม่ทันได้ควักไฟแช็กเลยนะครับทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่รอบๆตัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าวิ่งกรูเข้ามาแย่งกันจุดบุหรี่ให้เขาเลยนะครับผมรวมถึงท่าทางในการแสดงความเคารพด้วยนะครับของเยอรมันเนี่ยจะเป็นไฮฮิตเลอร์ใช่ไหมแล้วก็ยกมือขึ้นเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยทำเป๊ะกันหมดเลยนะครับถูกสอนกันมาอย่างเคร่งครัดเข้มงวดสุดๆและอีกเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยนะครับคือลักษณะนิสัยของอดอล์ฟฮิตเลอร์ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นความจริงไหมแต่เราจะยกเรื่องราวในหนังสือมานะครับว่าฮิตเลอร์เนี่ยถึงจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในเยอรมนีถูกไหมแต่ว่าตอนที่เขาออกภาคสนามเนี่ยนะครับเขาเนี่ยมักจะชอบใช้ชีวิตอยู่แบบพลทหารเพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยครับจะได้เข้าใจถึงจิตใจของพลทหารแล้วก็กำลังใจว่าเฮ้ยตอนเนี้ยพวกพลทหารรู้สึกยังไงกันนะครับยกตัวอย่างเช่นการกินอาหารที่เหมือนกับของพลทหารการนอนที่อยู่แบบเดียวกับพลทหารนะครับเตียงที่ใช้เหมือนกับพลทหารเลยเป็นเตียงสนามเนี่ยในขณะที่ผู้บัญชาการคนอื่นเนี่ยนะครับเขาก็มีที่นอนที่มันหรูหรานะครับสมกับยศฐานะของเขาแต่ฮิตเลอร์เนี่ยไม่ครับฮิตเลอร์จะนอนแบบเดียวกับพลทหารเลยก็เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดความรู้อันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเราเนี่ยอาจจะเล่าได้ไม่หมดนะเพราะมันเนี่ยนะครับมีความยาวเป็นหนังสือถูกไหมถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับก็ลองหาอ่านกันได้เลยนะครับกับหนังสือที่มีชื่อว่าคนไทยในกองทัพนาซีนะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ